ข้าวละมาน อุปมาเรื่องนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่าเกิดขึ้นหลังจากชาวฟาริสีบางคนกล่าวโจมตีพระเยซู โดยทางอุปมาต่างๆ พระเยซูเจ้าอธิบายถึงอาณาจักรสวรรค์ว่าจะค่อยๆแผ่ขยายออกไปในโลกได้อย่างไร ในอุปมาเรื่องนี้ข้าวละมานที่ศัตรูมาหว่านไว้เป็นคำสาปแช่ง ข้าวละมานซึ่งมีความคล้ายคลึงกับข้าวสาลีเมื่อตอนเริ่มงอก พระเยซูทรงอธิบายว่าคนดีบุตรของพระเจ้าและคนบาปบุตรของซาตานอาศัยอยู่ร่วมกันในโลก การแยกคนดีและคนชั่วจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะสิ้นโลก แม้พระเยซูยังทรงคบหาสมาคมกับคนเก็บภาษีและคนบาป บรรดาศิษย์ของพระองค์จึงไม่ควรกีดกันคนบาปออกไปหรือแม้แต่ตัดสินพวกเขา แต่เมื่อวาระสุดท้ายมาถึงพระเยซูจะทรงแยกคนบาปออกไปจากผู้เชื่อในพระองค์